เอาหัวเดียวพอมันนี่ กรอบกรอบเดสลัดนี่นะงามงามพี่น้อง ฝั่งนี้ มีแต่กินฝั่งบนนะเด็ดนางด้วย กินเลยจ้ะ กรอบกรอบอันนี้ก็ได้ อืมพ่อใหญ่จามอย่างเด้ เป็นอย่างเด้ พ่อใหญ่เอ้ย มื่อนี้นะมันมีลมจ้ะเมื่อคืนฝนตกดินก็เลยดูเป็นชุ่มๆ อย่างว่าทุกคนฟังนี่นะไอ้บ่เคยได้ปิดใบกินจากเถื่อเทื่อแรกเลยเนี่ย มันบ่งามรอบก่อนนะมันเป็นเหลืองๆรอดๆไอ้ก็เลยบ่สนใจ แล้วทีนี้ไอ้มาฮดด้วยเรดบูลนะคะ ผสมกับไข่ก็เลยเขียวขึ้นมาก็เลยมาเก็บกิน อันบ่งามมันก็ทิ้ม บอกบ่ว่าเด้อตั้งแต่ไอ้ปลูกสลัดมาไอ้ก็บ่ได้ซื้อสลัดกินเลยเพราะว่าไอ้น่ะเป็นคนที่กินพี่น้องถ้าคนเบิ่งไอ้กินสิเห็นว่าไอ้น่ะจะต้องมีผักแก้มตลอดนะคะ เออ สลัดก็ถามว่าแพงไหมก็หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้าแล้วแต่ยี่ห้อก็ไม่แพงแต่ก็ต้องซื้อทุกวันเพราะว่าไอ้กินคู่มือแต่อย่างนี้คือเป็นเดือนแล้วนะเกือบเป็นเดือนแล้วนะไอ้กินสลัดที่ไอ้ปลูกนี่เออ งามตามท้องเรื่อง เหลือเยอะจ้าโอ้ไปเอาผักแพรวดีกว่าเอาตรงไหนตรงนี้ดีไหม ผักแพรว ไปเอาฝั่งโน้นดีกว่าใหญ่กว่าโอ้ฝั่งนี้ฝั่งโน้นฝั่งนี้มา กอใหญ่กว่าจ้ะมาเอาตรงนี้ ผักแพรว ต้องซั่วไก่นะคะหอมหอมตัว แห้งเด็ดเราแห้งขึ้นแล้วจ้ะบ่เด็ดเราก็บ่ขึ้น บ่งามบ่แตกนะ นี่มันปลูกแค่ไม่ถึงกี่เดือนเองนะปลูกพร้อมกับสลัดเลยนะทุกคน กอบักใหญ่เลยขยายดีขนาดได้นี่ หอมหอมสัวไก่เด้อ ไป อาจจะไม่ต้องใส่หลายผักเขาปลูกเอง ทิ้งลงไป อันนี้ต้องแบบว่า อันนี้ต้องตัดนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางครั้งน้องมีธาตุอยู่ข้างในเนี่ย น้ำส้มบริสุทธิ์เราไม่มีเราใส่น้ำส้มไซเดอร์ นะคะก็ได้เหมือนกันแหละ เกลือไม่ใส่ ใส่น้ำแบบแช่น้ำเย็นๆเลยจ้ะแต่น้องจะกรอบมากปกติน้องก็กรอบอยู่แล้วแหละ ของไอ้นะโอเคเนาะ เบิ้งผักไอ ใส่โรดจะบริจัดให้มันงามเด้อพี่น้องจัดแบบนี้ล่ะ เส้น แช่แข็งนะคะ นี่ มันก็ถามว่ามันแซ่บบ่มันกัดซอยได้อยู่พี่น้องเลย อืม มันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะแล้วแต่ ไผมักกินบ่มัก เนาะ ความแซ่บอยู่ที่คนมัก สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อตำส้มตำ ตำมักหุ่งเลยรอบนี้ค่ะมักหุ่งเป็นมักหุ่งแช่แข็งเด้อ ซื้อเป็นหน่วยบ่ไหว จะดัง หัวกึ้งหัวกึ้ง หัวกุ้ง เหลือจากของพ่อใหญ่ ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บแซ่บได้พี่น้องเลย คำใหญ่ๆเด้อ อืม กล้ามปูที่จริงใจอยากกินก็ออกมาสองฟิต แล้วก็บ่ได้ต้มอีกเลยพี่น้อง บ่ได้อุ่นอีกนะถ่ายมันละลายแล้วก็เอามากินเบิ่งเอา จะแซ่บก็ดอก อันนี้เป็นปูใบ มื้อนี้น้ำลงหลายแต่บ่ได้ไป ข้าว อืม ใส่ปลาแดกหลายอยู่นะก็เป็นคือแบบ แห้งๆ มีพี่น้องว่าอยู่ได้ จะกินเป็นตะเฝ้าแล้วบ่มีพยางหรอกพี่น้อง เป็นคนกินแบบนี้พยายามดัดแล้วหลายๆคลิปแล้วแต่ก็กลับคือเก่าคนผู้เก่าพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะว่าคน คือเก่า ดัดกับเปลี่ยนแปลงยากอยู่เท่า บ่มักก็ขอโทษหลายๆไผมักก็ยับมา กินน้ำกัน น้ำแซ่บ อายุฝรั่งเศสรอบนี้ประมาณ เก้าเดือนแล้วบะ กินอาหารไทยจักคาบนี่นับได้เลย บ่ค่อยมักพี่น้องเลยโอ้ยว่าผิดอาหารฝรั่ง สิแพงปานใหญ่ปานใดก็อย่าถ้าบ่มักก็คือบ่มักอืมมักแบบนี้เห็นไหมความสุขแท้ๆ ได้กินอย่างที่เจ้าของมักอ่ะ พี่ชอบดูเธอนะพะนะ แต่เธอกินสวนลวดเกิน สวนลวดจะเป็นภาษา อืมแบบ ไทยก็สิ มูมามะ ไว้เล็มหน้าหลังกล้อง สาเหตุที่บ่ค่อยกินปูโชเพราะว่ามันกิน ซ่านะพี่น้องถ้าไปเฮ็ดแบบอ้อม แกงหรือยังมันนี่นะได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ มันกินซ่าแล้วย่านพี่น้อง บ่ทันใจ แต่มันแซ่บ ปานผัดหมี่เนาะสีมันเนาะ เหมือนว่ามันดูดน้ำมันนะทุกคน อืมสีมันเลยเป็นแบบนี้เห็นปะมันเต็มด้วยน้ำ ไว้แบบนี้ละ อ่ะเห็นไหมไข่ ช่วงนี้ปูตัวนี้ลอกคราบร้ายพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวด้วยเนาะ หิวข้าวตั้งแต่เมื่อคืนเลยเนี่ย อดข้าว อดข้าวหลังหกโมงแล้วหิวขนาด โทษเด้อเอาไว้นี่ สิเล่มอีกอยู่นะบ่ได้ทิ่ม เหมือนพี่น้องไข่นาง มันขนาด ขึ้นหอดแม่แม่มากมากปกปูพวกอย่างมันนี้ละมักเล่ม อืม แซ่บอีหลี มักตัวนี้กรอบกรอบเนี่ย สลัดคอย ปูอีกแบบหนึ่งน่ะ ถ้าเอาไปดองนะแซ่บปูนี่กินไปนี่แซ่บจะ คล้ายๆกับปูฝรั่งเศสเลย ปูขนมปังมาเพิ่ม อืมแซ่บค่ะ บ่ สาเหตุที่บ่อยากทิ่ม มาเล็ม กาบมัน ชาวประมงอยู่นี่นะเขาสิเด็ดเอากาบมันเอาไปขายได้จ้ะตามตลาด แล้วเขาก็ปล่อยตัวมันไป แต่การขายก็ต้องมีใบอนุญาตนะคะ มันอายเป็นขายบ่ได้เด้ บ่มีใบอนุญาตขายสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้จ้ะ อืม ไอเห็นบางประเทศเนาะเขาเก็บเห็ดก็ยังขายได้เลยเนาะ บ่ต้องมีใบอนุญาตนะ อยู่นี่บ่ได้พี่น้องจ้ะ หอยเห็ด ต้องมีใบอนุญาตโอ้ยไอกินสวดลวดแฮงขอโทษหลายๆสวดลวดทุกคลิปอะละ <laughs> ขอโทษคือ อืม อืม ขายแบบนี้เลยปูตัวเนี้ย แบบตัวผู้เลยนะ ยังมันปานนี้ แต่บ่ค่อยเก็บตัวแม่มาปานใด ช่วงที่เพิ่นฟักไข่ตัวนี้เพิ่นฟักเสร็จแล้ว แต่ก็บ่มีตัวแม่ดอกจ้ะ ถ้าถามว่ามันมีกฎไหม ห้ามเก็บ ปูปลาไข่บ่มีเลยจ้ะ ตรงนี้นะ เก็บได้ สิ่งที่เขาห้ามคือห้ามตัวเล็กประมาณใดประมาณใดแบบนี้ ทุกเกาะมันจะมีกฎอยู่หน้าเกาะเกาะว่าซั่น หาด อืม ช่วงนี้ซัมเมอร์ เนาะ ตำรวจเทศบาลนะแม่ จงดาบอกเขาแบบ อย่างไร อืม ไอเก็บเก็บเก็บ พอสิเมื่อยเหลียก็มาคัดอีกทีนึงเด้อพี่น้อง ถึกปรับมาหลายกว่าไปซื้ออยู่ตลาดเด้ สวดรวดอีดีคลิปนี้ เพิ่นด่าให้เพิ่นด่าหนูเข้าพี่น้อง ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย